นำเสนอโดย Man City Fan Thailand บาร์ซ่าคอนเฟิร์ม คันเซโลเติมแบ็กจนจบซีซั่น อย่างเป็นทางการบาร์เซโลนาประกาศยืมชูเอากันเซโลจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืมใช้งานชั่วคราวตามชูเอาฟิลิกมาติดๆโดยบาร์เซโลนาประกาศสอยชูเอากันเซโลฟูลแบ็กจอมบุกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาใช้งานแบบชั่วคราวเป็นที่เรียบร้อย บาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนประกาศเซ็นสัญญายืมตัวชูเอากันเซโลฟูลแบ็กทีมชาติโปรตุเกสของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาใช้งานหนึ่งฤดูกาลอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา กันเซโลจะมาเล่นให้กับบาร์ซ่าภายใต้สัญญายืมตัวจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมิถุนายนในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยดีลนี้บาร์เซโลนาไม่มีออปชั่นซื้อขาดแบ็กจอมบุกวัย ยี่สิบเก้า ปีแต่อย่างใดเหมือนกับในดีลของชูเอาฟิลิกกองหน้าแอตเลติโกมาดริดที่บาร์เซโลนาประกาศคว้าตัวมาก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่นาที งานนี้คันเซโลก็ได้ไปบาร์เซโลนาสมใจแต่ทว่าก็ไปในแบบการยืมตัวไม่มีออปชั่นซื้อขาดยังไงเราก็ต้องมารอดูกันว่าอนาคตคันเซโลจะเป็นอย่างไรต่อไป มันเสื่อมเสียซัตตันซัดนูเนสเสื่อมเสียโดดซ้อมบีบทีมให้ได้ซบเรือคริสซัตตันกูรูฟุตบอลชื่อดังตำหนิมาเทอุสนูเนสกองกลางของวูฟวัย ยี่สิบห้า ปีที่ออกลูกงอแงกับต้นสังกัดเพื่อให้ได้ย้ายไปค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว ห้าสิบสาม ล้านปอนด์ ในแง่ของฟุตบอลผมเองไม่เคยประท้วงอะไรแบบนี้ผมคิดว่านูเนสน่าเสื่อมเสียนะ นูเนสแฮปปี้ที่จะเซ็นสัญญากับวูฟแต่ตอนนี้สัญญานั้นมันไม่มีค่าอะไรหรือเปล่าเขาโดดงานเฉยเลยก็ดูเหมือนว่าเขาจะได้ตามความต้องการของตัวเองนะแต่ถ้าคุณเป็นแฟนบอลวูฟคุณคงคิดว่าก็ดีแล้วที่มันย้ายออกไป และนี่ก็เป็นการตำหนิอย่างแรงของซัตตันถึงนูเนสในการโดดซ้อมเพื่อบีบให้ทีมขายเขาให้กับเรือใบสีฟ้าแฟนๆคิดเห็นอย่างไรกับการกระทำของนูเนสและคำพูดของซัตตันในครั้งนี้ ดับฝันพีโดยูฟ่าลั่นทีมซาอุไม่มีสิทธิ์ร่วมบูถ้วยแชมเปี้ยนลีก จบข่าวอเล็กซานเดอร์เชเฟอร์ประธานสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าประกาศชัดทีมจากซาอุดิอาระเบียไม่มีสิทธิ์ได้ร่วมฟาดแข่งถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและทุกถ้วยที่อยู่ในความดูแลของยูฟ่าซึ่งสงวนสิทธิ์ให้เฉพาะสโมสรในยุโรปได้ฟาดแข่งกันเท่านั้น สืบเนื่องจากกระแสฮือฮาของลีกซาอุดิอาระเบียที่สามารถดึงนักเตะชื่อดังไปขุดทองได้อย่างมากมาย โดยมีคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าอัลนาเซอร์เป็นผู้นำแฟชั่น จนส่งผลให้มีข่าวลือว่าผู้บริหารของโปรลีกจะเจรจากับยูฟ่าขอให้สโมสรของพวกเขาได้โควต้าลงเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกด้วยนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม เซเฟิร์นตอบรับแล้วว่าไม่มีทางเกิดขึ้นได้เนื่องจากฟุตบอลทั้ง สาม ถ้วยของยูฟ่าจะเปิดโอกาสให้ทีมลีกยุโรปได้ลงบู๊กันเท่านั้น สื่อคุยถึงเรื่องนี้กันเอง โดยไม่ได้สอบถามเราเลย มีแค่สโมสรในยุโรปเท่านั้น ที่สามารถเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกได้ รวมทั้งยูโรปาลีกและคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วย เซเฟิร์นเปิดปากกับเลกีฟสื่อเมืองน้ำหอม พร้อมกันนี้บิ๊กยูฟ่าประกาศเช่นกันว่าไม่มีทางที่นัดชิงดำถ้วยหูใหญ่จะถูกย้ายไปเล่นในอเมริกา เหมือนที่สื่อทึกทักกันไปเอง มีแค่ชาติในยุโรปเท่านั้นที่สามารถเสนอตัวเป็นเจ้าภาพนัดชิงชนะเลิศได้ไม่ใช่ชาติอื่น เราคงต้องเปลี่ยนกฎทั้งหมดแต่เราไม่ต้องการ ต่อข้อคำถามที่มีจากซาอุดิอาระเบีย ระดมดาวดังไปค้าแข้งจนอาจแย่งความนิยมไปจากลีกยุโรปได้ในอีกไม่ช้า เซเฟิร์นเอ่ยว่าไม่มีทางเป็นไปได้ เนื่องจากลีกซาอุดิอาระเบียไม่ต่างอะไรกับลีกจีนที่เคยทำแบบนี้มาก่อนแล้ว และจบเห่ในท้ายที่สุด มันไม่มีความน่ากลัวอะไร เราได้เห็นเรื่องแบบนี้ในจีนมาแล้ว ซึ่งดึงนักเตะที่ใกล้ retire ไปเล่น โดยเสนอเงินจำนวนมาก มันไม่ใช่ช่วยให้ฟุตบอลจีนพัฒนา และพวกเขาไม่ได้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกเลยนับจากนั้น มันไม่ใช่แนวทางที่ถูกต้อง พวกเขาควรทำงานกับนักเตะของตัวเองและพัฒนาโค้ชนักเตะรายๆที่ย้ายไปที่นั่นใกล้จะเลิกเล่นแล้ว และบางรายไม่มีความทะเยอทะยานอีกต่อไปที่จะเล่นในเกมระดับท็อป อย่างที่ผมรู้ คิเรียน อิมบัปเป้กับเออร์ลิง ฮาแลนด์ไม่มีความฝันย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบีย ผมไม่เชื่อว่านักเตะที่ดีที่สุดจะย้ายไปค้าแข้งในซาอุดิอาระเบียแน่นอน และนี่ก็เป็นคำยืนยันจากบิ๊กบอสยูฟ่าว่ายังไงซะทีมอาบังจากซาอุดิอาระเบียก็ไม่มีสิทธิ์มาร่วมบูในถ้วยแชมเปี้ยนลีกแน่นอน แล้วแฟนๆนะครับ คิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน